และทีมงานวาไรตี้ แม่ที่จัง มันบอกมันให้กู600แม่ตัวเงินตัวทองของพี่ อีแก้วอีแก้ว
ทีมงานไหนร้านไหนนะครับยังไม่มีชื่อนะครับ ตีหน้าบูธดีเจเลยครับเราบันทึกแผ่นกันสดๆด้วยนะฮะ
และสองแถวพอเพลินจากทีมงานลูกเต๋า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะปล่อยลิงดาวน์โหลดให้นะครับ ยกไปใส่ป้า
ประธานภัยขอบไข่ด้วยนะครับ จากเคทีกอรี่ซาว เคทีกอรี่ซาวนะครับ500 บาทตรงนี้นะฮะ อันนี้ไม่รวมที่ให้ผมนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่จะขึ้นชิงช้านะครับเรียนเชิญด้วยครับตอนนี้นะครับ ซันเซาดีไซน์ สายบันเทิงเจมันลิ ชมรมคนหูเหล็ก